ปู่กับตาของข้าพเจ้าเป็นคนพื้นเพดั้งเดิมที่เกิดและเติบโตอยู่ในจังหวัดอุทัยธานีใกล้ผืนป่าใหญ่ที่อยู่ติดกับรอยต่อจังหวัดนครสวรรค์ ตั้งแต่เด็กจนเติบโตเป็นหนุ่มก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีกับเรื่องป่ารวมแม้กระทั่งสัตว์ป่าและพืชพันธุ์ไม้นานาชนิดเพราะหากินกันอยู่กับป่ามาแต่ดั้งแต่เดิมตั้งแต่สมัยรุ่นปู่ย่าตายาย แม้สมัยก่อนปู่ย่าตายายจะอยู่กันคนละหมู่บ้านแต่ก็ไม่ไกลกันมากนัก ด้วยการที่ต้องไปมาหากินอยู่ในป่ากันเป็นประจำชาวบ้านหรือแม้แต่พรานจึงมักจะพบเจอและคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีทั้งปู่กับตาจึงมีความชำนาญทั้งเรื่องล่าสัตว์และเรื่องพืชผักสมุนไพรต่างๆแรกเริ่มเดิมทีก็เริ่มจากการล่าสัตว์เล็กๆไปจนถึงสัตว์ใหญ่ที่พอจะล่าได้จนมีโอกาสตามพ่อของตนเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าข้ามวันข้ามคืนจนมีความชำนาญด้วยกันทั้งคู่เมื่อถึงเวลาที่ต้องเข้าไปผจญภัยในป่ากันด้วยตนเองเพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ให้กับตนเองเพื่อที่จะหากินกันต่อไปในภายภาคหน้าโดยความที่พ่อของทั้งปู่และตาก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว จึงได้ยอมให้ปู่กับตาพากันเข้าไปนั่งห้างอยู่กลางป่าลึกได้ โดยที่ไม่ต้องห่วงภัยอันตรายใดๆทั้งสิ้น เพราะทุกอย่างที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในยามที่อยู่ในป่า ก็ได้สอนได้ถ่ายทอดให้ไปแล้วจนหมดสิ้น จนมีความชำนาญไม่ว่าทั้งเรื่องอาวุธหรือแม้แต่วิชาอาคมต่างๆเรื่องประสบการณ์นั้นต่างก็ต้องเข้าไปสัมผัสกันด้วยตนเองเพราะไม่มีใครที่จะสามารถสอนใครได้เนื่องจากว่าการเข้าไปในป่านั้นมันจะเจาะจงอะไรไม่ได้เลยว่าจะไปประสบพบเจอกับอะไรบ้างไม่ว่าจะเรื่องดีหรือว่าเรื่องร้ายทั้งอาถรรพ์ต่างๆรวมแม้กระทั่งสัตว์ร้ายนานาชนิด เรื่องเล่าตำนานที่เล่าขานกันจึงมีความสำคัญกับการเข้าป่าด้วยเพราะอาจจะต้องพบเจอกันเข้าด้วยตัวเองสักวัน ที่ท้ายหมู่บ้านของปู่ซึ่งเป็นที่นัดหมายที่ตาจะต้องมาเจอกันในตอนสายๆของวันรุ่งขึ้น พร้อมกับสัมภาระเพื่อจะพากันเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าด้วยกัน และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทั้งคู่นั้นเคยเข้าไปนั่งห้างค้างคืนอยู่ในป่าจึงมีความรอบรู้และเข้าขากันได้เป็นอย่างดี ผืนป่านั้นกว้างใหญ่ไพศาลจนไม่อาจที่จะมีพรานหรือว่าชาวบ้านคนไหนที่จะเคยเหยียบย่ำไปได้ทั่วทั้งผืนป่า ประสบการณ์และความชำนาญในการเอาตัวรอดจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก เป็นพรานก็ย่อมต้องการที่อยากจะสัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ๆยิ่งกับพรานหนุ่มอย่างกับปู่กับตาด้วยแล้วทั้งคู่ใช้เวลาเดินป่าอยู่ค่อนวันก็ถึงที่หมายที่ลึกเข้าไปอยู่กลางป่าลึก ที่ไม่เคยเหยียบย่ำเข้าไปถึงกันมาก่อน จนไปพบเจอเข้ากับโป่งร้างขนาดใหญ่อยู่กลางป่าลึกแห่งนั้น แม้ว่ามันจะดูเป็นโป่งล้าง แต่มันก็ยังมีร่องรอยของสัตว์ป่าขนาดใหญ่ให้เห็นอยู่บ้าง จากรอยเท้าที่มันทิ้งเอาไว้ในหลายๆจุด จึงได้ตัดสินใจหาต้นไม้ขนาดใหญ่ที่มีความสูงพอเหมาะเพื่อที่จะมัดห้างให้หนีพ้นจากอันตรายจากสัตว์ป่าพวกนั้นเพราะเห็นว่ามันมีรอยเท้าของช้างป่ารวมอยู่ด้วยที่ทั้งคู่นั้นไม่เคยพบเจอกับช้างป่าตัวเป็นๆมาก่อน สมัยก่อนผืนป่านั้นอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากสัตว์ป่าก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องออกไปหากินที่ชายป่าแต่อย่างใด เมื่อทำพิธีต่างๆที่ได้เรียนรู้มาจนแน่ใจแล้วก็พากันตัดท่อนไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างจนเสร็จเกือบจะค่ำเพราะตอนที่เข้ามาถึงก็บ่ายมากโขแล้วหลังมองสำรวจทิศทางไปรอบโป่งล้างว่าเหมาะกับวิถีกระสุนที่จะดักยิงสัตว์ป่าได้ จึงได้พากันนั่งพักกินข้าวห่อเนื้อแห้งที่เตรียมมาจากบ้านจนอิ่มหนำสำราญ ก็นั่งพักคลายเหนื่อยเพื่อรอเวลาที่สัตว์ป่าจะลงมาให้ยิงยิ่งค่ำผืนป่าก็ยิ่งเงียบลงจนรู้สึกวังเวงสำหรับพรานหนุ่มทั้งสองเพราะไม่เคยเจอกับบรรยากาศใหม่ๆที่เข้าป่ามาลึกมากขนาดนี้มาก่อน ก็เลยรู้สึกหวั่นไหวในใจอยู่บ้างเพราะประสบการณ์ยังน้อย เสียงล่ำร้องของสัตว์ป่าและนกก็ค่อยๆเงียบหายไป ไม่มีแม้แต่เสียงกรีดร้องของจิ้งหรีดแมลงให้ได้ยินและป่ารอบๆตัวนั้นก็มืดสนิทจนมองอะไรไม่เห็นทั้งคู่พากันนั่งนิ่งเงียบสนิทแทบไม่กล้าจะขยับตัว พากันนึกถึงเรื่องเล่าต่างๆที่พรานรุ่นปู่รุ่นพ่อเคยเล่าให้ฟัง เรื่องต่างๆนานาที่เคยมีพรานพบเจอกันมาแล้วยามนั่งห้าง แม้ว่าจะปลอดภัยจากสัตว์ป่าอยู่บ้างแต่ก็ยังมีอย่างอื่นอีกที่มันนอกเหนือจากธรรมชาติทั่วๆไปนั่นก็คือพวกอาถรรพ์ผีป่าผีไพรหรือแม้แต่เสือสมิงก็มี ทั้งคู่ใช้เวลาระหว่างที่รอสัตว์ป่าลงมาให้ยิงพร่ำบ่นคาถาอาคมต่างๆไปด้วยอย่างไม่หยุดปากอย่างน้อยมันก็ช่วยทำให้จิตใจไม่ฟุ้งซ่านและสงบลงได้บ้าง เกือบเที่ยงคืนที่นั่งกำปืนกันแน่นอยู่อย่างนั้นจนเกือบจะเป็นตะคริว อากาศก็ร้อนอบอ้าวจนเหงื่อกลานเปียกชุ่ม จนทุกอย่างก็เริ่มผ่อนคลายมากขึ้นเมื่อมีแสงจันทร์สาดส่องลงมาแล้วก็เริ่มมีเสียงสัตว์ป่าที่หากินในช่วงเวลากลางคืนส่งเสียงร้องเรียกกันมาให้ได้ยินบ้างจึงได้พากันเริ่มขยับตัวเพื่อให้เลือดลมจะได้เดินสะดวกมากขึ้น จับจ้องสายตาไปรอบๆโป่งที่อยู่เบื้องหน้ายังไม่เห็นวี่แววของสัตว์ป่าไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่โผล่ออกมาให้เห็นแต่สิ่งที่เห็นนั่นมันดันมีกระท่อมหลังหนึ่งขนาดพอเหมาะกับครอบครัวเล็กๆที่พอจะอาศัยอยู่ได้ไม่คับแคบมากนัก อยู่ที่อีกฝั่งไม่ไกลโผล่ออกมาให้เห็นซึ่งก็อยู่ไม่ได้ห่างจากโป่งล้างนั้นมากนัก และที่แปลกใจมากไปกว่านั้นจะมีใครกันที่ช่างกล้าจะมาอาศัยอยู่กลางป่าลึกแบบนั้นได้ ในกลางป่าลึกมีแต่สัตว์ป่าดุร้ายขนาดใหญ่ทำให้ทั้งปู่กับตาไม่แน่ใจนักว่าเหตุการณ์นั้นมันเป็นอะไรกันแน่ เพราะต่างกันแน่ใจในตัวเองว่าไม่เห็นกระท่อมนั่นมาก่อนในช่วงบ่ายที่มาถึง เชื่อว่ามันต้องมีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นแน่ ไม่กี่อึดใจก็ทำเอาทั้งสองต้องตกตะลึงแม้ว่ากระท่อมหลังนั้นจะอยู่ไกลไปสักหน่อยแต่สายตาของชายวัยหนุ่มก็มองเห็นได้ดี ว่าร่างที่เดินออกมาจากหลังกระท่อมนั้นเป็นหญิงสาว ในชุดกระโจมอกและมีสองหญิงชายชราเดินตามหลังมาด้วย คาดว่าน่าจะเป็นพ่อแม่ของหญิงสาวนางนั้น เห็นนางเดินเข้าไปใต้ต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆกับกระท่อม มองเห็นตุ่มใส่น้ำอยู่ด้วย ก่อนที่จะทำเหมือนกับว่าอาบน้ำชำระเหงื่อกรานจากอากาศที่ร้อนอบอ้าว ไม่นานนักก็พากันเดินเข้าไปที่หลังกระท่อมหายเงียบไปตามเดิมทั้งปู่กับตาคิดว่าคืนนี้คงจะไม่ได้สัตว์เป็นแน่ หากว่าจะยิงปืนก็เกรงว่าทั้งสามพ่อลูกอาจจะตกใจ เหตุการณ์กลับไม่ได้เป็นอย่างเช่นนั้น ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงผ่านไป ก็มีกระทิงป่าวัยหนุ่มตัวเคืองเดินดิ่งตรงไปที่กระท่อมนั่นท่าทางเหมือนกับว่ามันจะบาดเจ็บอยู่ด้วย แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคใดๆกับกระทิงหนุ่มที่ท่าทางบึกบึนไปถึงมันก็พุ่งกระโจนเข้าทำลายกระท่อมเหมือนกับว่าโกรธแค้นอะไรบางอย่างกับผู้ที่อยู่ในกระท่อมนั้นทั้งปู่กับตาก็พากันตกใจคิดว่าสามพ่อแม่ลูกที่อยู่ในกระท่อมคงจะต้องถูกกระทิงหนุ่มนั่นขวิดเอาถึงตายเป็นแน่ โดยไม่คิดหน้าคิดหลังจึงได้พากันสะพายปืนปีนลงไปจากนั่งห้างทันทีวิ่งฝ่าความมืดตรงไปที่กระท่อมหมายที่จะไปช่วยทั้งสามเอาไว้ เมื่อพ้นแนวป่าไปใกล้ๆกันกลับไม่เห็นกระท่อมนั่นแต่อย่างใด ทั้งสองมองไปรอบๆด้วยความร้อนรนเกรงว่าจะช่วยทั้งสามไม่ทันแต่นั่นมันเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดอย่างมหันต์จู่ๆกระทิงหนุ่มก็หันขวับมามองที่ทั้งสองก่อนที่จะพุ่งกระโจนเข้าใส่จนแทบจะพากันหลบไม่ทันปืนในมือก็ระเบิดตูมตามตามหลังมันไปแต่ก็ไม่โดนมันหันหลังกลับมาอีกครั้งพร้อมกับพุ่งกระโจนเข้าใส่ต้องพากันวิ่งไปคนละทิศละทางไม่กล้าที่จะยิงเพราะเกรงว่าจะถูกกันเองเข้า มันพุ่งตรงไปที่ร่างของหญิงสาวที่โผล่ออกมายืนงงๆอยู่ ทำเอาปู่กับตาร้องลั่นบอกให้หญิงสาวนั้นหลบเสียงดังโวกเวกแต่แทนที่หญิงสาวนางนั้นจะหลบกับพุ่งกระโจนเข้าใส่กระทิงหนุ่มนั่นก่อนจะกระโจนขึ้นไปขย่ำเข้าที่ลำคอของกระทิงหนุ่ม ร่างของนางทำเอาทั้งปู่กับตาต้องตกใจเพราะว่าจู่ๆร่างที่เห็นว่าเป็นหญิงสาวนั่นมันกลับกลายไปเป็นเสือลายพาดก่อนซึ่งหญิงนางนั้นก็คงจะเป็นเสือสมิงที่เคยได้ยินมานั่นเองทำเอาทั้งคู่ยืนตัวแข็งทื่อด้วยความตกใจทำอะไรไม่ถูก ยืนนิ่งดูกระทิงหนุ่มที่ก็ไม่ยอมลดละสู้กับนางเสือสมิงอย่างห้าวหาญ จนบาดเจ็บเลือดแดงฉานไปด้วยกันทั้งคู่จากคมเขี้ยวและเขาที่แหลมคม แต่ทว่าสุดท้ายกระทิงหนุ่มก็ต้องสังเวยชีวิตให้กับนางเสือสมิงนักล่าไปนอนตายจมกองเลือดอยู่แทบเท้าของนางเสือสมิงนั่นเอง ก่อนที่สายตาของนางเสือสมิงนั่นมันจะจับจ้องมาที่ทั้งสองพอพากันตั้งสติได้ก็ร้องบอกให้เอากระสุนอาคมในย่ามใส่เข้าไปในลำกล้องแทนด้วยอาการบาดเจ็บของมันก็เพียงพอที่จะทำให้นางเสือสมิงนั่นเชื่องช้าลงไปทันทีปู่กับตาก็ระเบิดกระสุนอาคมพุ่งสวนเข้าใส่ขณะที่มันกระโจนเข้าหา กระสุนฝังเข้าที่ร่างของมันอย่างแม่นยำทั้งสองนัด แต่ร่างของมันกลับพุ่งกระโจนต่อมาจนถึงร่างของปู่ที่ทรุดหวบลงไปกองกับพื้นด้วยความตกใจแต่มันก็ตายก่อนที่จะตกลงไปทับที่ร่างของปู่ตาตั้งสติได้จึงได้รีบเข้าไปช่วยดึงร่างของนางเสือสมิงนั่นออกก็เห็นปู่นอนตาค้างด้วยความตกใจแต่ก็ไม่พบว่ามีบาดแผลใดๆให้เห็น ช่วยกันดึงสติกลับมาได้ก็รีบพากันกลับรีบปีนขึ้นไปพักอยู่บนนั่งห้างจนถึงเช้าของวันรุ่งขึ้นถึงได้พากันเก็บสัมภาระลงจากนั่งห้างเดินไปสำรวจบริเวณนั้นอีกครั้ง ไม่เห็นกระท่อมเมื่อคืนแต่อย่างใดมีเพียงแค่ร่างนางเสือสมิงกับกระทิงหนุ่มที่นอนตายไม่ไกลกันมากนัก บริเวณที่เห็นเป็นกระท่อม มีซากของกระทิงสาวที่ถูกกัดกินเหลือทิ้งเอาไว้คาดว่ากระทิงทั้งสองน่าจะเป็นคู่กันถึงได้ทำให้กระทิงหนุ่มนั้นแค้นอาฆาตตามมาหานางเสือสมิงแบบไม่เกรงกลัวว่าตนเองจะต้องจบชีวิตลงเช่นกันชะตากรรมของสัตว์ป่าไม่ถูกพลานล่าก็ย่อมถูกล่าโดยสัตว์ป่าด้วยกันเองปู่กับตาก็ช่วยกันชำแหละเอาชิ้นส่วนสำคัญของทั้งกระทิงหนุ่มและนางเสือสมิงและส่วนที่ใช้ได้ช่วยกันหามกลับออกไปจากป่าทันทีนับเป็นประสบการณ์สุดระทึกที่สุดที่เคยเจอมาของทั้งคู่ หลังจากนั้นก็ใช้สติในการที่จะเสี่ยงภัยอันตรายกันมากขึ้นในยามที่อยู่ในป่า จนมีครอบครัวผ่านไปเกือบยี่สิบปีทั้งปู่กับตาก็อพยพตามกันไปตั้งรกรากหากินโดยการทำไร่ทำนาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนับแต่นั้นมา จนมาถึงปัจจุบันทั้งปู่และตาได้เสียชีวิตไปนานแล้วตั้งแต่ช่วงที่ข้าพเจ้ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ ลูกหลานทุกคนล้วนแล้วแต่เคยได้ยินได้ฟังเรื่องนี้กันมาแทบทั้งสิ้น